พอร์ช ศรัณย์และแม็ค วีรคณิศร์เตรียมโชว์ชุดพิเศษร่วมกับสาวน้อยทั้ง 25 คน ในการประกวด Young Model 2013 รอบตัดสินค่ะ
ตั้งใจซักซ้อมโชว์กันอย่างขะมักเขม้นน่าดูค่ะสำหรับสาววัยทีนผู้เข้าประกวด Young Model 2013 ทั้ง 25 คน เรียกว่ายิ่งใกล้วันรอบตัดสินทุกคนก็ยิ่งตื่นเต้น หลายคนกลับไปทวนความเป๊ะที่บ้าน โดยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นเทรนเนอร์ลีลาตอนนี้ไม่มีใครยอมใครกันแล้วล่ะค่ะ เพิ่มบรรยากาศความคึกครื้นขึ้นทันใดเมื่อ 2 หนุ่มพอร์ช ศรัณย์และแม็ค วีรคณิศร์มาร่วมออกสเต็ปซ้อมโชว์กับน้องๆ งานนี้แอบมีเสียงกรี๊ดเล็กๆ แถมยังจับอาการเขินของหลายๆ คนที่เต้นไปอมยิ้มไปเชียวค่ะ งานนี้ทั้งคู่ก็ฟิตซ้อมพร้อมขึ้นโชว์เต็มที่ดูลีลาซะก่อนยอมที่ไหน ทั้งร้องทั้งเต้นไม่มีสะดุด แฟนๆ รอติดตามโชว์น่ารักๆในเพลง 1 2 3 4 5 I Love You ในการประกวด Young Model 2013 รอบตัดสิน วันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมที่แจ้งวัฒนะฮอลล์เซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะ ช่อง 7 สีถ่ายทอดสดเวลา 16:15 น.ค่ะ
พอเจอน้องๆไปนี่กระตือรือร้นเลย
ตื่นรือร้นนะฮะ
ตื่น
เราพร้อมนะฮะงานดีๆ งานใหญ่แบบนี้นะฮะยังโมเดลก็ให้น้องๆนะครับนะสู้ๆแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยนะทำให้เต็มที่นะครับ
ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยเจอพี่เขาแล้วตัวจริงพี่เขาหล่อมากเลยค่ะ
พยายามจำให้มากขึ้นค่ะ
ฝากพวกเราทั้ง 25 คนด้วยนะคะ Young Model 2013 ค่ะ